สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เพิ่งมาฮอดนะครับรถบัสไก่กับเพิ่งมาฮอด มาฮอดค่ำนะครับ เดินทางไกลแฮงนะครับ จากอ่า บุรีรัมย์นะครับ มาฮอดลพบุรีนะครับ นี่ทีมงานอ่าคอนวอยนะครับ คุณพ่อคอนวอยไอไอคอนวอยก็กำลังติดตั้ง เวทีนะครับกำลังติดตั้งเวทีนะครับ จังได๋ก็ทันแสดงแท้แน่นอนครับเล่น เวลาปกติครับสามทุ่มตรงปกติคือเก่าครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับมื้อแลงอาจสิหนาวแท้แน่นอนนะครับ เล่นติดภูครับ ติดภู พู้น มีแต่ภูล้อมรอบนะครับ บรรยากาศก็เย็นสวยๆนะครับ สวัสดีครับแม่
เดี๋ยวคุณนายแม่ไป
ไลฟ์สดแต่คุณแม่
มาทางครัวนี่เขามีอะไรทำกันดูมาดูเนี่ย
<laughs> ครับ
จ้า เอามาเดี๋ยวจะทอนเอาวางเงินอยู่ข้างใน
เอาไว้หั่นละฮะจะซื้อมือหลังหาบาทไว้หั่นละ
เอาใส่น้ำบ่
เอาแต่น้ำมันปะ
ครับคือจั่งน้ำยาขนมจีนครับแม่นบ่
วันนี้คุณนายแม่เลี้ยงเลี้ยงข้าวปุ้นจ้า
ว่าแล้วต้องเป็นน้ำยาขนมจีน
บ่ว่าขนมเส้น
ไม่มี
เลิศ
เบิด
เอ่อไม่มีขนมเส้นไม่มีมีมีแต่ข้าวปุ้น ไปซื้อที่ตลาดเขาบอกว่า
อ๋อ
ขนมจีนก็หมด
มันไม่มีขนมเส้น
ขนมจีน
มันก็เลยมีแต่ข้าวปุ้น ฮะ
หมดวง
สองขีด
เอากินเมื่อแล้วแล้วไปค่ะผู้ละกิน
หมดวง
เบิดแล้ว เบิดแล้วคือแล้ว
เมื่อแล้วคือแล้วไป
ไผทันก็ทัน
พอได้เดียวตั้งหม้อ
มันกะสิข้าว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 
คราวเดียวก็เบิดติแม่ <laughs>
แนวมักเจ้าหนลาแต่ว่าเจ้าจ้าจะไม่ได้กินนะจ๊ะ
ยังมายิ้มอยู่นี่จ้าก็คือบ่ได้เห็น
เอาพริกแกงใส่หมดเลยค่ะใส่หมดเลยพริกแกง
แม่แม่
เออ
น้ำแก้วนึงเก็บน้ำพุกลูกเด้อ
จำ
ไปเอาเดี๋ยวนี้ได้สิลืม
เอาจักรยานผู้ใดนี่นะ จักรยานพาย ไผลืมจักรยานไว้นี่ สู้ๆนะครับ ทีมคุณพ่อคอนวอยไอไอคอนวอยทุกๆคนนะครับ มาฮอด ค่ำจวดซอยกันครับ คนละไม้คนละมือเดี๋ยวค่าเดียวกันแล้วนะครับ
ส่งเคลมเลย ส่งเคลมรับประกันเจ็ดวันอยู่ไหม
โอ้เย็นสวยๆเลยมื้อนี้
ช่างเขารับประกันเจ็ดวันอยู่
จั่งใดก็หนาว <laughs> รับประกันเจ็ดมื้อ
ช่างรับประกันเจ็ดวันอยู่ไหน
โอ้
ครับ ช่างรับประกันเจ็ดวันอยู่ ส่งเคลมก่อนเลย
โอ้เย็นครับ ลมเย็นสวยๆเลยครับ สถานที่กว้างขวางแรงครับแต่กี้แต่สมัยไกอยู่กับ อั่น ระเบียบก็เคยมาอยู่ครับ มา มาทุกปีเลยครับหม้องนี้เป็นงานลอยกระทงนะครับ มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็ยังก็ได้ก็ได้มาคือเก่านะครับ
เราเห็นหมู่บ้านคนอยู่เด่น
กว้างขวางดีนะครับ สถานที่ แต่ว่ามื้อแลงไผมานี่ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวเอาผ้าห่มมานำเด้อครับ หนาวแท้ๆล่ะมื้อแลง ดินดำดิ ดินดำน้ำซุ่ม ดินดำดีดีครับเนี่ย ปลูกหยังก็เป็นตางามแต่ อุดมสมบูรณ์ โอ้ เบิ่งเสียงลมโลดครับ มื้อแลงบ่ต้องห่วง ความหนาว ลมวอยๆเลย <laughs> ลมวอยๆเลยครับ จั่งใดก็แล้วทันนะครับ จั่งใดก็ได้เล่นแท้แน่นอนนะครับ สามทุ่มตรงนะครับ มาฮอดค่ำอยู่ครับ มาฮอดค่ำแต่ก็ ช่วยกันคนละไม้ละมือ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ นี่กางเต็นท์ เตรียมความพร้อม กางเต็นท์หาหม้องนั่ง จับจองหม้องนั่งนะครับ บรรยากาศยามหนาวนะครับเนาะ ลมเย็นจ่อยๆ ย้ายติ แต่กี้คือเห็นอยู่ทางพุ่นย้ายติ
เอาไปไกลรถล่าง เป็นตาหนาวแท้มื้อนี้
โอ้ยบ่ต้องห่วงความหนาวเล่นติดภูปานนี้เนาะแต่ว่าสนามวอลเลย์เลิศเด้
เอาติ
พุ่นเด้ทางพุ่นเป็นเป็นตีตลอด
เอาแม่เอาลูกวอลเลย์มาอยู่เด้นี่
อีหลีเด้เอฟยามมื้อเช้านี่ก่อนก่อนก่อนสิอาบน้ำพากันตีก่อนแต่สมัยว่าอยู่ระเบียบเอาอีหลีเนี่ยเห็นแท่งเขียวๆบ่นั่นแต่ละสนามวอลเลย์
ว้าย ถ้าแล้วก็พักเรียนมันซะเป็นหยัง
ห่วย
คันเขาบ่มีงานต่อ
มันก็เลิศแต่เนาะคันแม่นพักคันพักแรมอยู่นี่เฮาก็มันก็สิไกลงานเฮามื้ออื่นเนาะ
แต่ บ่โคราชใกล้ๆเอง
เอามื้อทันโคราชติ
มื้อมื้อเฮืออยู่ปะไทยแหมก็เขารับหน้าไล่รัดเขาชัยภูมิชัยภูมิบัวใหญ่บัวใหญ่สีดาปะไทยกัก
มื้อฮื้อมื้อฮื้อ เดี๋ยว มื้อคืนนี้ไปเว้ากับอั่นไปบอสเว้ากับบอสแล้วเรื่องจับฉลาก
อืม
ไปเว้ากับเลาเรื่องจับฉลากแล้วเลาก็ว่าจับก็พากันจับก็เลยว่าบอสคันซั้นอั่นขออั่นเลี้ยงอั่นก๋วยเตี๋ยวแหน่เด้อเลาเออบ่ยากดอกเลาว่าเออ
เออเราบอกอยู่เราบอกอยู่เมื่อวานนี้เพราะว่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยสิแล้วว่าหาเบิ่งก่อนหาหม้องพักแรมก่อนสิพักไสแล้วก็พากันจับฉลากกันเล่นกันม่วนม่วน
แต่ว่าเขาไปพักหม้องงานหม้องเราอยู่เลยของงานที่เราเล่นต่อน่ะมัน มันเป็นวัดเดียวโดดๆเลยแหมมันอยู่ติดถนนมิตรภาพอยู่แต่มันบ่มีบ้านคน
แม่น
มันเป็นวัดป่า
แต่กี้แต่อยู่นำระเบียบมาทุกปีเนาะงานลอยกระทงอืม
อืมแม่น แม่นงานลอยกระทงเขามาเทื่อหนึ่งเขามานำลุงที่บ้าน
แม่นงานลอยกระทง สนามวอลเลย์เลิศคือหยังนี่
ว่าสิลงไปซื้อของขวัญไว้มื้อนี้
เออ
ตื่นบ่ไหว
ตอนแรกว่าข้อยสิข้อยสิซื้อแพมเพิร์สผู้เฒ่าผู้ใดได้ของข้อยน่ะใจเลียหูมากเลยบอกเลย
<laughs> อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเราต้องอุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาสิจำยังไงเออ
อาจจะไข่สองแผง <laughs>
ตูบเลย นี่นะครับบรรยากาศสดๆนะครับเดี๋ยวใกล้กันสิไปลงรังก่อนเด้อครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ